สำหรับท่านที่จะมอบของขวัญของรางวัลนะคะแจ้งความประสงค์ได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของเรานะคะน้องปุ๊นะคะรัตดวรรณสุวรรณโนเลยนะคะตอนนี้นั่งรอรับอยู่นะคะก็ทยอยแจ้งเข้ามาเรื่อยๆเมื่อกี้ร้านน้ำวอทองแสงมาแจ้งแล้วแต่ลืมไปแล้วมอบอะไร <laughs> ไม่ได้จดนะคะวอทองแสงสนับสนุนน้ำมานะคะขอบคุณร้านวอทองแสงแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการช่วงส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีเก่าปลายฝนต้นหนาวปีนี้นะคะห้าเจ็ดค่ะ
เฮ้ย
ให้พี่โกมินพักนิดนึงนะ
รายชื่อไม่อ่านมั้งครับ
รายชื่อนักกีฬานะคะสำหรับหมู่
สี่ บี
สี่นะคะหมู่ สี่ บี นะคะ หมายเลขหนึ่งนายอำนาจไกรพรมหมายเลขสองนายพิชาติสะสางหมายเลขสามนายชัยวัฒน์สะสางหมายเลขสี่นายบริพัตรขยาหมายเลขห้านายนิรวัฒน์ขยา หมายเลขหกนายพิทยาสุดตาหมายเลขเจ็ดนายยอดมนูทองดอนอยู่หมายเลขแปดนายคุณากรตุ้มสกุลหมายเลขเก้านายอนุวัฒน์สะสางหมายเลขสิบนายเรืองศักดิ์ศรีคำหมายเลขสิบเอ็ดนายจำปีศรีคำหมายเลขสิบสองนายทวัชชัยทรัพย์ต่ำนะคะสำหรับ สี่ บี นะคะส่วนหมู่หกนะคะรายชื่อนะคะผู้ เล่นนะคะ นายธีรศักดิ์เอี่ยมคำนายพงศักดิ์เอี่ยมคำนะคะนายวิรศักดิ์ทาดีนายสหภาพยืนทรัพย์นายเรืองศักดิ์ศรีคำอ่ะทำไมชื่อซ้ำนะคะหมู่สี่กับหมู่หกนะคะแจ้ง
เขียนผิด
เขียนผิดใช่ไหมคะ
อืม
จะย้ายหมู่เลยใช่ไหมน้องตา พุทธนายพุทธลักษณ์แหทองนะคะนายธวัชชัยทับทิมนายพุทธนายทิติพัฒน์นะคะอุ่นแก้วนายชัยธน พรนะคะจิงสันเทียนายสุทินเอี่ยมคำนายอภิวัฒน์ขอนทองนายเอกวัฒน์สร้อยภูมิมานะคะ ขอบคุณอากาศวันนี้นะคะเย็นสบายวันพรุ่งนี้ก็ขอให้เป็นเช่นวันนี้นะคะ ไม่ร้อนนะคะลมพัดนะคะเสียงดังเข้าไมค์นี่คือเสียงลมนะคะ
ตั้ม มันเตอร์มาขวดได้ตั้ม
อ่ะมาพบคู่ที่ห้านะคะหมู่ สี่ บี พบหมู่หกนะคะ หมู่ สี่ บี มาในชุดสีฟ้าหมู่หกมาในชุดสีเหลืองนะคะกรรมการครูทิมค่ะ
เฮ้ยใครต้องไปเดินชนอะไรหรือเปล่า เออมันต้องมีปลั๊กอะไรหลวมอ่ะ
เป็นกระปักอะพี่
กดแล้วนะกดแล้ว ซูมให้มาอยู่เลขสองมันจะสวย
พี่ลองซูมที่หนูซูมไม่เป็น
เอ่อแหวกเอา อ่าเลขสองกำลังสวย
แต่ถ้าใครจะดูรูปตัวเองก็ไปดูใน เฟซบุ๊ก ก็ต่อออก ลงแล้ว
ครับมา ดู ครึ่งแรกของคู่นี้ครับหมู่สี่บีสีฟ้าครับ นัดแรก นัดที่สองของหมู่หกครับสีเหลือง สีเหลืองชนะตำรวจมาครับ ได้บอลทางเอาเอามาอยู่ครับลูกนี้หมายเลขเก้าอำนาจว่าอำนาจไกรพรหมครับ สงสัยมีแฟนหมู่สี่มั้งอำนาจนะอำนาจไกรพรหมครับ ลูกชายสุดหล่อของสัญชัยไกรพรหม
เบียร์บอย
บอยนี่ชื่ออะไรวะชัยวัฒน์สะสาง อภิชาติสะสางอ่ะ เอาไม่ผ่านกองหลังฝั่งหมู่สี่บีครับหมายเลขสองอภิชาติ หมายเลขสองนี่ ยอดมนูทองดอนอยู่ครับ ชัยธนทรจริงสันเทีย ไปได้ไหมหมายเลขเจ็ดสุทินเอี่ยมคำ สุทิน ไปด้านข้างไหลขึ้นหลังมาชัยธนทรจริงสันเทียออกบอลมา เอา อภิชาติสาสางเปิดแล้วมาให้กับอำนาจไกรพรม อำนาจ เหมือนจับไม่อยู่ โดนโต้บ้างนะครับหมู่หก หมายเลขแปด อันนี้พงศักดิ์เอี่ยมคำ บอลออกไปครับลูกนี้ เพิ่งเวลาแรกเกมเพิ่งจะเริ่มต้นครับธวัชชัยทรัพย์กล่ำ
ไอ้นิวนะบริพัตร
อ้าวเจ้านิวนี่บริพัตรขยาครับ บริพัตรขยาและบริพัตรชาติบุตร
ขยะ
ขยาอ่า
ไม่
สุดยอดนะครับคู่นี้แม่ถ่ายลูกเล่น
เดี๋ยวจะถ่ายแต่โกอะพี่ ไอเนสเป็นโกอะ
<laughs> ได้ทุ่มครับหมู่หมายเลขหนึ่งครับธวัชชัยทับทิมทุ่มไป พุทธลักษณ์ แหทองติดอภิชาติสะสางครับอภิชาติพาบอลไปเองครับ ไหลออกขวามาให้กับบริพัตรขยายิงไกลครับติดพวกเดียวกันเองครับ พุทธลักษณ์แหทองชัยธนทรจริงสันเทียหมู่หกได้บอลครับ ชัยธนทรจริงสันเทียออกมาให้กับ เอาหมายเลขเก้าหรือหมายเลขหกอ่ะ หมายเลขเก้าสองคนนะ โอ้ เอานะป้อมมาแล้วเพิ่งจะมามั้งเนี่ยโอ้โหหมู่หก <laughs> ว่าเอ๊ะเมื่อกี้ไม่เห็น ได้ทุ่มครับธวัชชัยทับทิมมา สุทินเอี่ยมคำสกัดได้ทุ่มครับธวัชชัยซับกล่ำธวัชชัย ทุ่มมาให้กับอำนาจไกรพรมอำนาจ โดนเข้าด้านหลังฟาวครับ จ่ายบอลเร็วมาให้อภิชาติสาสางครับอภิชาติจ่ายได้ไหม
ตรงนี้หรือเปล่า ผมไม่ใช่
ปลั๊กมันหลวมปลั๊กมันหลวม
อ๋อ
ไฟช็อตปัก
บอลสำรองอะยืม
บอลสำรองอยู่ไหนเอ่ย อ่า ทุ่มมาที่หมายเลขแปดครับลูกนี้ พิทยาสุดตา ออกขวามาให้กับธวัชชัยทรัพย์กรรมครับธวัชชัยได้บอล ลองสองไกลครับแม่ลองลองน้ำป้อม วิรยุทธ์อุ่นแก้ว เจ้าของร้านป้อมเฟอร์นิเจอร์ วิรยุทธ์เปิดไปติดบริพัตรขยาแต่มาให้กับธวัชชัยทรัพย์กล่ำธวัชชัยเปิดเร็วมาให้อำนาจไกรพรหมแต่บอลลงได้สวยครับจิ้มหนีมา อย่างได้บอลอยู่ครับหมู่สี่บี ธวัชชัย หลอก หมายเลขเจ็ดนะครับสุทินเอี่ยมคำมาเปิดมาอีกทีครับติด นามสกุลทองดอนอยู่ยิงไกลโหดนะป้อมปัดได้ครับโอ้ ยิงดีฮะปัดสุดยอดนะครับตรงนี้ จับได้ทันไหมเนี่ยตรงนี้โอ้โหคืนนี้อย่าลืมนะลูกเด็ดๆพิมพ์คำว่าคลองพิไกรเกมครับโทรศัพท์ใครที่เล่นมือถือเข้าอินเทอร์เน็ตเล่น เฟซบุ๊ก ได้ ดูได้เลย อภิชาติสาสางครับ ปัดโอ้ลูกนี้ ได้ตากล้องมือดีสุดยอดนะครับ แต่มุมของทั้งฝั่งบูซีบีครับอภิชาติสาสาง มาที่ธวัชชัยทรัพย์กำแต่งและยิงเลยครับมา บอลออกไปเส้นหลังเป็นลูก ตั้งแต่จากเส้นเขตกลับประตูของทั้งฝั่งหมู่หกครับ วิรยุทธ์อุ่นแก้วครับผู้รักษาประตู อ่า อ่าลูกนี้มาได้ไหมหมายเลขแปดพิทยาสุดตา บริพัตรขยาพิทยายกมาให้กับอำนาจไกรพรม อำนาจสับขาหลอกโดนชัยธนทรจิ้มออกมายังไม่มีใครครับได้บอลอีกครั้งอำนาจไกรพรมไปให้กับพิทยาสุดตาออกมาให้กับบริพัตรขยา บริพัตรจ่ายใส่ก้อยมาติด พิทยาสุดตาไหลออกขวาสวยครับลูกไม่จริงว่าแหม เปิดไปครับลูกนี้ บริพัตรขยา เกือบทำได้ครับยังศูนย์ต่อศูนย์ครับสีฟ้าหมู่สี่บีสีเหลืองหมู่หก ฟุตบอลคลองพิไกรเกมรอบคัดเลือก วันแรกครับ วันเปิดสนามครับแม่จ่ายสวยครับตรงนี้ เอ้ยมันสมพงษ์เดินผ่านผมไม่เข้าใจ
ไฟแรง
ไฟแรงเกินไปหรือเปล่า
ไฟช็อตหนู
<laughs> แววออก และ ไฟแรง ลูกทุ่มของหมู่ซีบีครับธวัชชัยซับกลับมาให้กับอภิชาติสะสาง อภิชาติ เข้ากลางมาให้กับพิทยาสุดตา ไหลขึ้นหลังมาให้กับอะไรนามสกุลทองดอนอยู่หมายเลขสองครับยอดมนู
แจ็ค แจ็ค ชื่อเล่นแจ็ค
อ่า โอ้ตรงนี้ ป้อมปล่อยออกครับวิรยุทธ์อุ่นแก้วผู้รักษาประตูของหมู่หก ที่บ้านใครมีอินเทอร์เน็ตหรือว่าโทรศัพท์มือถืออย่าลืมนะพิมพ์คำว่าคลองพิไกรเกม
ครั้งที่
เว้นวรรคครั้งที่สิบสอง ชัยธนทรเจอทอชัยซับกำแย่งมาได้จ่ายเร็วมาสวยครับให้อำนาจยิงด้วยซ้ายแล้วป้อมเซฟไม่ได้ครับลูกนี้ยิงอีกทีว้าวชัยธนทร ยืนถูกที่ถูกเวลาครับโดนโต้กลับมายังได้บอลอยู่ทั้งเวิร์ดไปครับลูกนี้ อภิชาติสาสางหมู่สี่บีได้บ้างครับอภิชาติทำไงบังไว้กระชากริมเส้นหลังมา ไม่ได้ครับโอ้โหโดนสกัดออกมาได้ครับชัยธนทรจริงสันเทพหมายเลขสิบเอ็ดแต่มุมของหมู่สี่บีครับโอ้มาเป็นระลอกแล้วครับชุดนี้
แรงดีช่วงแรก
มาได้ไหมลูกนี้อำนาจไกรพรม กระชากไปทิ้งยิงโอ้โหเซฟได้ครับ ประตูมาแรงครับเคยเล่นทีมเดียวกันมาเนี่ยทั้งสองทีมเนี่ย ทุกหมู่เคยเล่นทีมเดียวกันหมดอ่ะ แต่ว่าชัยซับกลำแต่นี่ เป็นกีฬาภายในต้องแยกหมู่กันเล่นครับตัวไหนทีมหมู่ไหนไม่พร้อมก็สามารถ ยืมตัวมืออื่นได้อำนาจไกรพรม ออกได้ข้างไม้ธวัชชัยไม่ผ่าน ธวัชชัยทับทิมครับเคียงมา ติดหมายเลขสองครับยอดมนูทองดอนอยู่ครับ ยอดมนูเปิดมาให้อภิชาติเกี่ยวบอลลงได้ครับ ยิงมังแคบไม่ผ่านหมายเลขเก้า หมายเลขเก้าคนที่สองเกงสีฟ้าไม่รู้ชื่ออะไร มันมีเบอร์เก้าสองคนอ่ะ อีกคนพุทธลักษณ์แหทองครับหมายเลขเก้า เดี๋ยวเอาไปใส่เบอร์กันใหม่มา โอ้โห
ข้าวกินข้าวยัง
ยังยัง
จบ ให้พักคู่นี้ก่อน
วิรยุทธ์อุ่นแก้วครับจะเป็นผู้เปิดลูกนี้ขึ้นมาผู้รักษาประตูของหมู่หก วิรยุทธ์เปิดมาอ้าวลูกนี้ เอา ลูกไปถึงหมายเลขเก้าไม่ได้ใส่เบอร์ชัยธนทรจริงสันเทียศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับครึ่งแรก หมู่สี่บีสีฟ้า เอาบริพักขยาเปิดมาสวยครับให้ลูก อันนี้อำนาจไกรพรมโดนฉกไปแล้วครับหมายเลขแปดไปได้แล้วครับพงศักดิ์เอี่ยมคำ พงศักดิ์ไหลออกขวามา ให้กับเอกวัฒน์สร้อยภูมิมาเอกวัฒน์หลบพิทยา ไปได้ไหมลูกนี้ โอ้โห พิทยาพิทยาเปิดไปออกด้านข้างไหมครับลูกนี้หมู่หกได้ทุ่มครับ
คู่อะไรแล้วพี่ต้องการเรื่องกินเลย แกงอะไรไหม เอาเลยไหมเอาเลยไหม ราดเลยนะ
พี่มินก็เปลี่ยนตัวให้มาแจ้งที่นี่แล้วเมื่อกี้เหมือนหกเปลี่ยน
อ่าเปลี่ยนตัวบอกด้วยนะ เปลี่ยนหนึ่งแมตช์เมื่อสักครู่เห็น เด็กๆเขาประกาศว่าเปลี่ยนได้สามคนนะครับ อ่าเปลี่ยนเป็นสองแล้วใช่ไหม อ่ามาแจ้ง เปลี่ยนตัวแจ้งด้วย เขาจะได้เช็คชื่อเช็คเบอร์ออกได้ ว่าเปลี่ยนไปกี่ครั้ง ยังศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับหมู่สี่บีสีฟ้า หมู่หกสีเหลืองครับ ชัยธนทรจริงสันเทีย ชัยธนทรเปิดโอ้ไม่ผ่านยอดมนูทองรอนอยู่โขกไว้ด้านข้างธวัชชัยทันไหม ยังได้บอลอยู่ธวัชชัยให้มาที่อภิชาติสาสางอภิชาติทำง่ายกระชาก เลี้ยงล็อกหนึ่งคนสองคนไม่ผ่านคนที่สาม แต่หมายเลขสิบครับมาสาภาพยืนซับเอ้าลูกมาถึงอำนาจไกลพรมบอลลงได้จิ้มมา ไหลไป อภิชาติแต่หนีไปอีกทีนึง โอ้โหสุดยอด
เอากินแกงปลาไหลจะได้ภาคไหลๆ
น้องเจ็บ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 
มีผู้เล่นของทางฝั่งหมู่หกเจ็บครับไม่ทราบหมายเลขอะไรเอ่ย
เยี่ยมมากเก่งมาก
ตากล้องเป็นไหม
เป็นเป็น
โอ้โห เบอร์อะไรเอ่ย เดี๋ยวก็เห็น คู่ต่อไปเดี๋ยวดีเด็กการประชาสัมพันธ์ให้ทราบในช่วงพักครึ่งก็ได้ ช่วงพักครึ่ง แต่มุมของ หมู่ซีบี อภิชาติสะสางครับ อภิชาติ เล่นมาแถวสองให้ธวัชชัยซับกำไม่จับเลยจริงเลยครับข้ามคาเลยครับ ศูนย์ต่อศูนย์เลยครับสูสีครับคู่นี้ แต่ว่าหมู่หกนี่นัดแรกชนะตำรวจมาครับ วิรยุทธ์อุ่นแก้วครับผู้รักษาประตูของทางฝั่ง ทีมหมู่หกจะเป็นผู้เปิดลูกนี้ขึ้นมา วิรยุทธ์ เปิดมายอดมนูทองดอนอยู่โค้งมาให้กับอภิชาติสะสาง อภิชาติทำไง แรงแล้วยิงไกลเข้ามาลูกกระชอกมาถึงอำนาจไกลพรมได้บอลอยู่ครับ หมู่สี่บีขึ้นหลังให้พิทยาสุตตา อ่าพลิกไปได้ครับลูกนี้พงศักดิ์เอี่ยมคำของหมู่หก พงศักดิ์ เปิดมาให้กับ เอกวัฒน์สร้อยภูมิมาอ๋อลูกออกด้านข้างมาครับได้ทุ่มครับทั้งฝั่งทีม หมู่หกสีเหลืองครับ อ้าวหมายเลขเก้านึกว่าใครที่แท้ทิติพัฒน์อุ่นแก้วเองเนี่ยจำกันบรรยากาศทิติพัฒน์อุ่นแก้วครับ ทิติพัฒน์ไหลเข้ากลางมาให้กับพงศักดิ์เอี่ยมคำ จำไม่ได้เปลี่ยนทรงผมใหม่ อ้าวบริพัตรขยาได้บอลครับอ้าวหมู่ซีบีครับมาเองนะครับบริพัตรขยา อ้าวพลิกมาไหลเข้ามาโอ้ลูกนี้ ไม่ถึงอำนาจครับ ทิติพัฒน์อุ่นแก้วจ่ายมาลูกนี้ก็ ปุรศิลป์อมรขยับป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกของคู่ที่สี่ครับ ผลปรากฏว่าเสมอไปครับหมู่สี่บีสีฟ้ากับสีเหลืองหมู่หกครับในภาคสักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ